สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นน่าสนใจจากแหล่งข้อมูลที่เราคัดสรรมานะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่หลายคนน่าจะเคยเจอ หรืออาจจะกำลังเจออยู่เลยในที่ทำงาน
ครับ เรื่องอะไรครับวันนี้
คือเรื่องการมีสมาชิกในทีมที่ผลงานอาจจะไม่ค่อยตรงตามที่เราคาดหวัง หรือบางทีเราก็เรียกว่าคนที่ไม่มีประสิทธิภาพนะคะ
อ๋อครับ ปัญหานี้คลาสสิกเลยนะ
ใช่ค่ะ แล้วสถานการณ์แบบเนี้ยมันไม่ได้กระทบแค่คนคนนั้นนะ แต่มันส่งผลไปถึงเพื่อนร่วมงาน ขวัญกำลังใจ แล้วก็แน่นอนประสิทธิภาพโดยรวมของทีมด้วย
เป็นสถานการณ์ที่ทั้งอึดอัดใจ แล้วก็ท้าทายในการจัดการมาก ๆ เลยนะครับ แต่ถ้าปล่อยไว้นี่ ปัญหามันอาจจะใหญ่ขึ้นเรื่อย ๆ ได้
ใช่เลยค่ะ แล้วประเด็นที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ย ก็มาจากแนวคิดที่น่าสนใจมาก ในบทที่ 40 ของหนังสือ Productivity คิดแบบเยอรมัน ลงมือทำแบบญี่ปุ่น
อ๋อ เล่มนั้น
ค่ะ ชื่อบทนี้ตรงไปตรงมาเลย จัดการคนที่ไม่สร้างผลงานโดยเร็ว ฟังดูผลๆอาจจะรู้สึกว่า โหดไปหรือเปล่า
ฟังดูแรงนิด ๆ นะครับ
คิดนี้ถึงถูกมองว่า เป็นการแสดงความเมตตาเชิงระบบ หรือ systemic compassion ต่อทีมส่วนใหญ่
อืมอืม
มันมีความเมตตาซ่อนอยู่ในการจัดการที่ดูเหมือนจะแข็งกร้าวนี้ได้ยังไง
น่าสนใจมากครับ เพราะมันเหมือนการผสมผสานสองมุมมองที่ดูต่างกัน คือความคิดแบบระบบระบบของเยอรมัน ที่เน้นการสร้างกระบวนการประเมินผลที่ชัดเจน โปร่งใส ยุติธรรม
ค่ะ
เข้ากับวินัยและความเด็ดขาดแบบญี่ปุ่น ที่ให้ความสำคัญกับการรักษามาตรฐานคุณภาพสูง แล้วก็การตัดสินใจเพื่อส่วนรวมอย่างรวดเร็ว
อืม
เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าตรรกะเบื้องหลังคืออะไร และทำไมการจัดการเร็วๆเนี่ยอาจจะดีกับทุกคนในระยะยาวก็ได้
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ แนวคิดหลักที่หนังสือเน้นย้ำคืออะไรคะ เกี่ยวกับผลกระทบของคนทำงานไม่ได้มาตรฐาน ทำไมถึงต้องจัดการโดยเร็ว
กับหัวใจหลักเลยก็คือ productivity กับmoral หรือขวัญกำลังใจของทีมเนี่ยจะได้รับผลกระทบเยอะแล้วก็เร็วมากครับ คือเมื่อมีสมาชิกคนใดคนหนึ่งทำงานต่ำกว่ามาตรฐานเรื่อยๆนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของคนนั้นทำงานไม่เสร็จ แต่มันเกิดผลกระทบเป็นลูกโซ่เลย คนอื่นอาจจะต้องทำงานหนักขึ้นมาชดเชย ต้องเสียเวลาแก้ข้อผิดพลาด
อืม
หรือโครงการโดยรวมอาจจะล่าช้า คุณภาพงานตกลง ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันบั่นทอนกำลังใจของคนที่เขาทำงานดีๆ อยู่แล้วนะครับ อย่างมากเลย
พอจะนึกภาพตามออกเลยค่ะ แล้วการเอาแนวคิดเยอรมันกับญี่ปุ่นมาผสมกันนี่ มันช่วยแก้ปัญหานี้ในทางปฏิบัติยังไงบ้างคะ
ในมุมของเยอรมันเนี่ยคือการวางรากฐานด้วยระบบครับ เน้นสร้างระบบประเมินผลงานหรือ performance management system ที่มันต้องโปร่งใสมากๆ
โปร่งใส
แล้วก็ต้องยุติธรรมสุด ๆ ด้วย หมายถึงต้องใช้ KPI หรือ OKRs ที่ชัดเจนวัดผลได้
ค่ะ
แล้วก็สื่อสารให้ทุกคนเข้าใจตรงกันแต่แรกเลย เพื่อลดการใช้ความรู้สึก หรือว่าอคติส่วนตัวในการประเมิน
อ๋อ อ
ทำให้การตัดสินใจเรื่อง performance เนี่ยมันอยู่บนข้อมูลและหลักการ ไม่ใช่ความชอบไม่ชอบส่วนตัว
คือสร้างกติกาชัดเจน วัดผลได้ ลดความคลุมเครือ
ใช่ครับ นั่นคือส่วนของความคิดเชิงระบบแบบเยอรมัน ทีนี้พอมามุมของญี่ปุ่นเนี่ยจะเน้นไปที่วินัยกับความเด็ดขาด
วินัยกับความเด็ดขาด
ครับ คือพอมีระบบมีมาตรฐานชัดเจน แล้วก็ต้องมีวินัยรักษามันไว้ให้ได้จริง ๆ แล้วพอระบบมันเจอว่ามีใครบางคนที่ทำตามมาตรฐานได้ไม่ต่อเนื่อง หลังจากให้โอกาสให้การสนับสนุนตามสมควรแล้วนะ ก็ต้องเด็ดขาดดำเนินการตามขั้นตอนที่กำหนดไว้เพื่อประโยชน์ส่วนรวม
อืม
ไม่ปล่อยให้ปัญหามันยืดเยื้อไปเรื่อยๆ จนกระทบทีมหนักขึ้น
แต่พอพูดถึงความเด็ดขาดหรือจัดการโดยเร็วเนี่ยค่ะ มันก็อาจจะฟังดูขัดขัดกับเรื่องความเห็นอกเห็นใจ หรือการให้โอกาสคนหรือเปล่าคะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าตัดสินเร็วไปไหม
เป็นข้อสังเกตที่ดีครับ แล้วก็นี่แหละ คือจุดที่แนวคิดความเมตตาเชิงระบบเข้ามาอธิบาย
ค่ะ
คือมองว่าการจัดการที่รวดเร็วเป็นระบบเนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ความใจร้ายกับคนคนนั้นนะ แต่มันคือการปกป้องเวลา พลังงาน และก็ขวัญกำลังใจของสมาชิกทีมคนอื่น ๆ ที่เขาทำงานเต็มที่ทำงานมีประสิทธิภาพอยู่แล้ว
อ๋อ เข้าใจแล้ว
การปล่อยให้สถานการณ์มันดำเนินต่อไปเรื่อยๆ ตั้งหากที่อาจจะถือว่าเป็นการขาดความรับผิดชอบต่อคนส่วนใหญ่ในทีม
อืม
แล้วอาจจะทำให้คนเก่งๆ หมดไฟหรือลาออกไปเลยก็ได้
จริงค่ะ
ดังนั้นการจัดการอย่างเป็นระบบเนี่ยก็เลยถือเป็นความเมตตาต่อระบบหรือทีมโดยรวมครับ และในขณะเดียวกันนะ กระบวนการที่เป็นระบบเช่นการใช้ PIP เนี่ยมันก็ยังให้โอกาสคนนั้นได้ปรับปรุงอย่างชัดเจน และก็ยุติธรรมด้วย
อธิบายแบบนี้แล้วเข้าใจมากขึ้นเลยค่ะ มันคือการมองภาพรวมผลกระทบต่อคนส่วนใหญ่เป็นหลัก ทีนี้ถ้าเทียบกับแนวทางการบริหารบุคคลที่เราอาจจะคุ้นเคยกันมากกว่า ที่มักจะเน้น coaching ให้โอกาสซ้ำๆ พยายามประนีประนอม แนวทางในหนังสือนี้มันต่างกันตรงไหนคะ แล้วมีจุดเด่นอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ครับจริงอยู่ที่แนวทางยุคใหม่มักจะให้ความสำคัญกับการโค้ชการพัฒนาการให้โอกาสเต็มที่ก่อน ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็จำเป็นนะครับ
ค่ะ
แนวทางนี้เนี่ยไม่ได้ปฏิเสธ คุณค่าของการโค้ชเลยนะ แต่จะเข้ามาตอบโจทย์ในสถานการณ์ที่ แม้จะให้โอกาสสนับสนุนเต็มที่ตามกระบวนการแล้ว แต่ผลงานก็ยังต่ำกว่ามาตรฐานที่จำเป็นจริง
อืม
ๆ แนวทางตามแหล่งข้อมูลนี้ก็เลยจะเน้นมาตรการที่มันชัดเจน โปร่งใสทำทันที แล้วก็ใช้มาตรฐานเดียวกัน ไม่ค่อยมีข้อยกเว้น เพื่อรักษาประสิทธิภาพปกป้องส่วนรวม
เรียกว่า Productivity Focus Approach
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย
แล้วมีองค์ประกอบอะไรที่ทำให้แนวทางนี้ดูเด่น หรือต่างจากแนวทางที่เน้นประนีประนอมมากกว่าบ้างคะ
มีอยู่ 2-3 ประเด็นที่ชัดๆ ครับ อย่างแรกคือ การให้ความสำคัญกับการปกป้องทรัพยากรของทีม หรือ Team Resilience and Load Balancing
อืม
แนวคิดนี้มองว่าเวลาพลังงานของทีมเนี่ยเป็นทรัพยากรที่มีค่ามาก การปล่อยให้คนคนหนึ่งดึงประสิทธิภาพโดยรวมลงเรื่อยๆ มันเป็นการสิ้นเปลืองทรัพยากรนั้น แล้วก็ส่งผลเสียต่อความปลอดภัยทางจิตใจหรือ psychological safety ของคนที่ทำงานดีด้วยครับ
ขยายความเรื่องความปลอดภัยทางจิตใจในบริบทนี้หน่อยได้ไหมคะว่ามันเชื่อมกันยังไง
ในที่นี้หมายถึงการทำให้สมาชิกทีมที่เขาทำงานได้ดี รู้สึกมั่นคง ปลอดภัย ไม่ต้องคอยกังวลว่าจะต้องมารับภาระงานคนอื่นเพิ่ม แบบไม่มีกำหนด
อ๋อค่ะ
หรือต้องมาเจอกับความไม่แน่นอนที่เกิดจากเพื่อนร่วมงานที่ทำงานบกพร่องซ้ำๆนะครับ การที่เขารู้ว่าองค์กรมีระบบจัดการเรื่องนี้จริงจัง มันก็จะช่วยให้เขามุ่งไปที่งานของตัวเองได้สบายใจขึ้น
เข้าใจแล้วค่ะ คือสร้างความมั่นใจให้คนทำงานดีนั่นเอง แล้วองค์ประกอบที่ 2 คืออะไรคะ
อย่างที่ 2 คือ การจัดการอย่างทันท่วงที ไม่ปล่อยปละละเลยผ่านกระบวนการที่เป็นระบบ อันนี้คือหัวใจเลยครับ PIP and timely intervention
ค่ะ
คือไม่ปล่อยให้ปัญหาเรื้อรัง แต่พอรู้ว่ามีปัญหา performance ที่ต้องแก้ ก็จะนำเข้าสู่แผนพัฒนาผลการปฏิบัติงาน หรือ PIP อย่างรวดเร็ว แผนนี้ต้องกำหนดเวลาชัดเจน มีเป้าหมายที่วัดผลได้จริง เป็น Smart Goals เพื่อให้โอกาสปรับปรุงอย่างเป็นรูปธรรมและยุติธรรมที่สุด
อืม
มันไม่ใช่การตัดสินใจปุบปับ แต่เป็นกระบวนการที่มีขั้นตอนรองรับทำให้การตัดสินใจขั้นสุดท้าย ถ้าจำเป็นนะ มันก็มีความชอบธรรมมากขึ้น
ฟังดูแล้วมีระบบมีขั้นตอนชัดเจนขึ้นนะคะ ไม่ใช่ใช้แค่อารมณ์หรือความรู้สึกตัดสิน เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น เราลองมาดูเคสสมมุติ 3 เหตุการณ์ที่หนังสือยกมาดีไหมคะ
ได้เลยครับ น่าจะช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้น
เริ่มจากกรณีแรก พนักงานที่ส่งงานล่าช้าเป็นประจำ สมมุติว่าเป็นคุณ A ค่ะ
ครับคุณ A
สถานการณ์คือคุณ A เนี่ยส่งงานช้ากว่ากำหนด 3 ครั้งติดกันเลยทำให้เพื่อนร่วมทีมคนอื่นต้องทำ OT มาชดเชยอยู่เรื่อยๆ ถ้าใช้แนวทาง productive ตามหนังสือนี้ หัวหน้าควรจะเข้าไปจัดการสถานการณ์นี้ยังไง ให้ทั้งแฟร์กับคุณ A แล้วก็ปกป้องทีมด้วยค่ะ
ตามแนวทางนี้หัวหน้าทีมควรจะทำเป็นขั้นตอนเลยครับ อย่างแรกคือต้องคุย ให้feedback ตรงๆ โดยใช้ข้อมูลนะ เช่น งาน X Y Z มันช้าไป
ค่ะ
แล้วจากนั้นก็เริ่มกระบวนการ PIP หรือแผนปรับปรุงผลงานที่เป็นลายลักษณ์อักษรกำหนดเวลาชัดเจน เช่น 60 วัน
60 วัน
ในแผนต้องระบุเป้าหมายที่วัดผลได้แบบเจาะจงเลย เช่น ต้องส่งงานประเภท X ให้ตรงเวลา 100%ใน 60 วันนี้ แล้วที่สำคัญไม่แพ้กันคือ ต้องมีการจัด coaching หรือให้การสนับสนุนสม่ำเสมอ เช่น คุยกันทุกสัปดาห์
อ๋อ ไม่ใช่แค่ตั้งเป้าแล้วปล่อย
ใช่ครับ ต้องช่วยหาสาเหตุจริง ๆ ว่าทำไมถึงช้า แล้วหาทางแก้ไปด้วยกัน
แล้วผลลัพธ์ที่คาดหวังจากการทำแบบนี้คืออะไรคะ
ผลก็คือคุณ A จะได้รับโอกาสที่ชัดเจน เป็นธรรม มีกรอบเวลาในการแก้ปัญหา ถ้าคุณ A ปรับปรุงได้ตามแผนก็เยี่ยมเลย ปัญหาแก้ได้
ค่ะ
แต่ถ้ายังทำไม่ได้ตามเป้าที่ตกลงกันใน PIP ทีมก็จะมีหลักฐานที่จับต้องได้ ชัดเจน เป็นไปตามกระบวนการในการตัดสินใจขั้นต่อไป ไม่ว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนหน้าที่ หรือการตัดสินใจที่เด็ดขาดกว่านั้น
อืม
บทเรียนสำคัญจากเคสนี้คือ การดำเนินการที่เป็นระบบเนี่ย มันช่วยให้การตัดสินใจเรื่องคน เป็นไปตามหลักการ ลดความรู้สึกส่วนตัว สร้างความเป็นธรรมให้ทุกฝ่ายครับ
เป็นกระบวนการที่ชัดเจนให้โอกาสจริง ๆ ค่ะ ต่อไปกรณีที่ 2 พนักงานที่ทำงานแบบไม่เป็นระบบ สมมุติว่าเป็นคุณ B
กับ คุณบีพอมา ปัญหาคือ คุณบีทำงานเสร็จทันเวลานะครับ แต่ผลงานกลับมีข้อผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ ปนอยู่เรื่อยเลยทำให้ทีมอื่นที่รับงานต่อเนี่ยเสียเวลาตรวจสอบแก้ไขอยู่บ่อยๆ แนวทาง Productive จะจัดการเรื่องนี้ยังไงคะ
กรณีนี้ปัญหาอยู่ที่คุณภาพไม่ใช่เวลานะคะ
ใช่ครับ แนวทางจัดการก็จะต่างไปหน่อย ผู้จัดการควรกำหนดให้คุณ B ใช้ checklist มาตรฐานในการตรวจงานก่อนส่งทุกครั้ง
อ๋อ มี checklist
ครับ เพื่อให้แน่ใจว่าได้ตรวจประเด็นสำคัญครบ คุณภาพงานเป็นไปตามเกณฑ์ นอกจากนี้ควรส่งเสริมวัฒนธรรมการให้ feedback เชิงโครงสร้างหรือ constructive feedback ในทีมด้วย
คำว่า feedback เชิงโครงสร้างนี่หมายถึงอะไรที่ชัดเจนขึ้นคะ แบบไม่ใช่ด่า
ใช่ครับ ไม่ใช่การต่อว่าหรือตัดสินตัวบุคคล แต่เป็นการให้ข้อมูลป้อนกลับที่เน้นไปที่พฤติกรรมหรืองานที่สังเกตได้จริง และผลกระทบที่เกิดขึ้น
อืม
เช่น แทนที่จะบอกว่า คุณทำงานสะเพร่าจัง ก็อาจจะบอกว่า รายงานฉบับนี้มีจุดผิดเรื่องตัวเลขตรงส่วน x กับ y นะครับ ซึ่งทำให้ทีมบัญชีต้องใช้เวลาตรวจเพิ่มอีกชั่วโมงนึง
อ๋อ ชี้ให้เห็นผลกระทบเลย
ใช่ครับ การให้ feedback แบบนี้จะช่วยให้คุณบีเข้าใจปัญหาชัดเจน รู้ว่าต้องแก้ตรงไหน โดยไม่รู้สึกว่าถูกโจมตีตัวตน
เป็นการให้ feedback ที่สร้างสรรค์ตรงจุดจริง ๆ ค่ะ แบบนี้คุณ B จะได้ประโยชน์อะไรคะ
คุณบีจะได้ตระหนักถึงผลกระทบของคุณภาพงานตัวเองที่มีต่อคนอื่น แบบเป็นรูปธรรมเลย แล้วก็มีเครื่องมือที่ชัดเจนคือ checklist
ค่ะ
รวมทั้งข้อมูลป้อนกลับที่เป็นประโยชน์คือ constructive feedback ในการปรับปรุงตัวเอง บทเรียนจากเคสนี้คือ การกำหนดมาตรฐานคุณภาพที่ชัดเจน และการวัดผลตามมาตรฐานนั้น รวมทั้งการสร้างกลไก feedback ที่ดีเนี่ย เป็นหัวใจสำคัญของการจัดการผลงานด้านคุณภาพเลยครับ
ชัดเจนมากค่ะ มาถึงกรณีสุดท้าย ซึ่งคิดว่าน่าจะเจอกันบ่อยเลยในหลาย ๆ ที่คือ ทีมที่ต้องแบกภาระงาน เพราะมีเพื่อนร่วมทีมคนหนึ่ง สมมุติชื่อคุณซีที่ผลงานไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง
ครับ สถานการณ์นี้นี่กระทบขวัญกำลังใจทีมได้เยอะเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ ปัญหาคือการที่คุณซีทำงานไม่ได้ตามเป้าทำให้เพื่อนร่วมทีมคนอื่นที่ทำงานหนักอยู่แล้ว รู้สึกไม่แฟร์ต้องมารับภาระเพิ่ม แล้วก็เริ่มรู้สึกเหนื่อยหน่าย อาจจะถึงขั้น burnout ได้เลย
อืมอืม
วิธีแก้แบบ productive ควรจะเป็นยังไงคะ
สถานการณ์นี้ต้องจัดการ 2 ส่วนพร้อมกันครับ ส่วนแรกคือจัดการกับสถานการณ์ของคุณ C โดยตรงและรวดเร็ว ผ่านกระบวนการ PIP ที่เราคุยกันไปแล้ว
ค่ะ PIP
เพื่อให้โอกาสปรับปรุงอย่างเป็นระบบและยุติธรรม แต่ส่วนที่ 2 ซึ่งสำคัญไม่แพ้กันเลย คือการสื่อสารและการดูแลทีมที่เหลือที่กำลังแบกรับภาระอยู่
การสื่อสารกับทีมที่เหลือนี้ควรทำยังไงคะ ต้องเปิดเผยเรื่องคุณซีไหม
ไม่จำเป็นต้องเปิดเผยรายละเอียดส่วนตัวของคุณซีครับ แต่ผู้จัดการควรสื่อสารกับทีมโดยรวมอย่างเปิดอก ทันท่วงที โดยไม่เอ่ยชื่อคุณซีนะ
ค่ะ
อาจจะพูดทำนองว่า ผม ดิฉัน เข้าใจและรับทราบว่าช่วงนี้ภาระงานของทุกคนค่อนข้างหนักนะ เนื่องจากสถานการณ์เรื่องประสิทธิภาพในทีมที่เรากำลังเจออยู่ ขอให้ทุกคนมั่นใจว่าเรากำลังดำเนินการจัดการเรื่องนี้อย่างเป็นระบบและยุติธรรมตามขั้นตอนที่วางไว้ แล้วก็อยากจะขอบคุณในความทุ่มเท ความอดทนของทุกคนที่ช่วยกันประคับประคองทีมช่วงนี้ เราจะมีการพิจารณามอบรางวัล หรือการยอมรับในรูปแบบที่เหมาะสม เพื่อตอบแทนความพยายามของทีม อะไรแบบนี้ครับ
การสื่อสารแบบนี้ส่งผลดีต่อทีมที่เหลือยังไงบ้างคะ
ผลลัพธ์คือทีมที่เหลือจะเกิดความเชื่อมั่นครับ trust เลย
อืม
พวกเขาจะรู้สึกว่าผู้บริหารมองเห็นความพยายาม ความลำบากของพวกเขา ให้ความสำคัญกับความเป็นธรรม หรือ fairness แล้วก็กำลังจัดการปัญหาจริงจัง ไม่ได้นิ่งนอนใจ
ค่ะ
สิ่งนี้สำคัญมากในการรักษาระดับขวัญกำลังใจ หรือ morale แล้วก็รักษา productivity ของคนส่วนใหญ่ในทีมไว้ได้ครับ บทเรียนสำคัญจากเคสนี้คือ บางทีการตัดสินใจที่ดูเหมือนจะยากลำบากเกี่ยวกับพนักงานคนหนึ่ง ก็คือการกระทำที่จำเป็น เพื่อปกป้องทีมที่มีประสิทธิภาพส่วนใหญ่ของเรานั่นเอง
อืม
การสื่อสารที่ชัดเจน แสดงความใส่ใจ จึงเป็นกุญแจสำคัญมากครับ
ฟังเคสทั้ง 3 แล้วทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะว่า การจัดการที่เป็นระบบ ทันเวลา แล้วก็มีการสื่อสารที่ดีเนี่ย มันส่งผลดีต่อภาพรวมของทีมได้ยังไง ทีนี้ถ้าผู้ฟังอยากจะลองนำแนวคิดนี้ไปปรับใช้บ้าง มีขั้นตอนที่เป็นรูปธรรมที่ทำตามได้เลยไหมคะ
มีครับ ในแหล่งข้อมูลเขาสรุปเป็น 3 ขั้นตอนที่เอาไปปฏิบัติได้จริงเลย ซึ่งก็สอดคล้องกับที่เราคุยในเคสตัวอย่างเมื่อกี้เลยครับ
น่าสนใจค่ะ ขั้นตอนแรกคืออะไรคะ
ขั้นตอนที่ 1 คือ define the gap not the person หรือนิยามช่องว่าง ไม่ใช่นิยามตัวบุคคล
ฟังดูดีค่ะ หมายความว่ายังไงคะ
หมายความว่าเวลาที่เราต้องให้feedback หรือคุยเรื่องผลงานที่ต่ำกว่ามาตรฐาน ให้เราโฟกัสการคุยไปที่ช่องว่าง หรือ gap ที่เกิดขึ้น ระหว่างผลงานจริงที่สังเกตได้กับผลลัพธ์หรือมาตรฐานที่คาดหวังเท่านั้น
ค่ะ
สิ่งที่ต้องระวังมาก ๆ คือ หลีกเลี่ยงการตัดสินหรือวิจารณ์บุคลิกภาพ ความตั้งใจ ความพยายาม หรือคุณค่าส่วนตัวของพนักงาน ให้คุยกันบนพื้นฐานของข้อมูล ข้อเท็จจริง ผลลัพธ์ที่จับต้องได้
อื ประเด็นนี้สำคัญมากนะคะ แต่ในทางปฏิบัติบางทีมันก็อาจจะยากๆเหมือนกันนะคะ ระหว่างผลงานกับความพยายามหรือทัศนคติ
ยอมรับว่าอาจจะไม่ง่ายเสมอไปครับ แต่นั่นคือเหตุผลที่การมี KPI หรือมาตรฐานชัดเจนแต่ต้น แบบเยอรมันนะครับ จึงสำคัญมาก
อ๋อค่ะ
มันช่วยให้เรามีหลักยึดในการคุยที่เน้นข้อเท็จจริง มากกว่าความรู้สึก การโฟกัสที่ช่องว่าง ช่วยให้การคุยเป็นมืออาชีพขึ้น ลดการตั้งการ์ดบนตัวตัว แล้วก็ทำให้พนักงานเข้าใจชัดเจนว่าต้องปรับปรุงอะไรและอย่างไร
เข้าใจแล้วค่ะ คือใช้ข้อมูลมาตรฐานเป็นตัวตั้งต้น แล้วขั้นตอนที่ 2 ล่ะคะ
ขั้นตอนที่ 2 คือใช้ the written plan หรือใช้แผนที่เป็นลายลักษณ์อักษร
อันนี้ก็คือตัว PIP ที่เราคุยกันไป
ถูกต้องครับ ทุกครั้งที่มีปัญหา performance ที่ต้องแก้ไขจริงจัง ควรทำแผนปรับปรุงผลงานหรือ PIP ที่เป็นลายลักษณ์อักษรขึ้นมาเสมอ
ต้องเป็นลายลักษณ์อักษรเลย
ใช่ครับ ในแผนต้องระบุองค์ประกอบสำคัญให้ครบเลยนะ ทั้งเป้าหมายที่ต้องการให้ปรับปรุงต้องชัดเจนวัดผลได้ SMART Goals ระยะเวลาที่กำหนด เช่น 30 วัน 60 วัน การสนับสนุนที่จะได้รับ เช่น Coaching Training แล้วก็ที่สำคัญคือผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น ถ้าปรับปรุงไม่ได้ตามแผน
อืม
การทำเป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ยช่วยสร้างความชัดเจนให้ทุกฝ่ายเข้าใจตรงกัน แล้วก็ยังเป็นเอกสารสำคัญ ถ้าต้องมีการดำเนินการขั้นต่อไปตามกฎหมายแรงงานด้วยครับ
เป็นการสร้างความชัดเจน เป็นทางการแล้วก็ปกป้องทั้งองค์กรและพนักงานนะคะ แล้วขั้นตอนสุดท้ายคืออะไรคะ
ขั้นตอนที่ 3 คือ communicate the commitment หรือสื่อสารคำมั่นสัญญาต่อทีม
อันนี้ก็คือการสื่อสารกับทีมที่เหลือเหมือนในเคสที่ 3 ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ในฐานะผู้นำหรือผู้จัดการ เมื่อกำลังอยู่ในกระบวนการจัดการปัญหา performance ของสมาชิกในทีม ซึ่งอาจจะกระทบคนอื่นนะจำเป็นมาก ๆ ที่จะต้องสื่อสารกับทีมโดยรวมอย่างรวดเร็ว โปร่งใสเท่าที่ทำได้ โดยไม่ละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลนะ
ค่ะ
ว่าองค์กรรับทราบสถานการณ์ และกำลังดำเนินการตามขั้นตอนอย่างเป็นระบบ เพื่อแก้ไขปัญหาประสิทธิภาพที่เกิดขึ้น การสื่อสารนี้ไม่ใช่การนินทานะครับ แต่เป็นการให้คำมั่นกับทีมที่เหลือว่า ความพยายามการทำงานหนักของพวกเขาเนี่ยได้รับการมองเห็นและปกป้อง
อืม
และองค์กรกำลังจัดการสถานการณ์อย่างมีความรับผิดชอบ เพื่อรักษามาตรฐานและบรรยากาศการทำงานที่ดี
ทั้ง 3 ขั้นตอนดูเป็นกรอบการทำงานที่ชัดเจนนำไปปรับใช้ได้จริงเลยนะคะ มันช่วยให้การจัดการเรื่องละเอียดอ่อนแบบนี้มีหลักการมากขึ้น
ใช่ครับ มันช่วยลดความรู้สึกส่วนตัว เพิ่มความเป็นธรรมในกระบวนการ
พอฟังมาทั้งหมดแล้วมันก็ทำให้ย้อนกลับไปเข้าใจปรัชญาเบื้องหลังแนวคิดความเมตตาเชิงระบบได้ลึกซึ้งขึ้นจริง ๆ นะคะ
ถูกต้องครับ ถ้าเราลองเชื่อมกลับไปที่แนวคิด เยอรมันญี่ปุ่นอีกที จะเห็นว่าการตัดสินใจจัดการคนที่ทำงานได้มาตรฐานอย่างทันท่วงทีนั้น ไม่ใช่การกระทำที่ไร้ความเห็นอกเห็นใจนะ
ค่ะ
แต่มันคือความกล้าหาญและวินัยแบบญี่ปุ่น ที่จำเป็นในการรักษามาตรฐานและประสิทธิภาพขององค์กร ซึ่งดีกับทุกคนในระยะยาว ส่วนการใช้กระบวนการที่เป็นระบบ โปร่งใสยุติธรรมแบบเยอรมัน เช่น การกำหนด KPI ชัดเจน การใช้ PIP ที่มีหลักการให้โอกาสอย่างเป็นธรรมเนี่ย ก็คือวิธีการแสดงความเมตตาเชิงระบบ หรือ systemic compassion ต่อสมาชิกทีมคนอื่น ๆ ที่ทำงานหนัก ทุ่มเทสร้างคุณค่าให้องค์กรจริงๆ
อืม
มันคือความเมตตาต่อคนส่วนใหญ่ที่กำลังทำหน้าที่ตัวเองได้ดีอยู่ครับ
ในแหล่งข้อมูลมีคำคมที่น่าสนใจที่ยกมาสนับสนุนแนวคิดนี้ด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ มี 2 อันที่น่าสนใจมาก
คำแรกมาจากคัน ซุมิตะ ซึ่งน่าจะเป็นนักคิดหรือผู้บริหารชาวญี่ปุ่นนะคะ กล่าวว่ามาตรฐานต่ำๆคือราคาที่เราต้องจ่ายให้กับความไม่เด็ดขาด
Low standards are the price we pay for indecisiveness. คมมากครับ
ส่งผลเสียต่อมาตรฐานโดยรวมของทั้งองค์กร
มันชี้ให้เห็นถึงต้นทุนของการไม่ลงมือทำเลยนะครับ
ส่วนอีกคำคมหนึ่งมาจากนักปราชญ์กรีกโบราณ อริสโตเติล อริสโตเติลที่บอกว่า ไม่มีอะไรที่ไม่เท่าเทียมไปกว่าการปฏิบัติต่อสิ่งที่ไม่เท่าเทียมกันอย่างเท่าเทียม
There is nothing so unequal as the equal treatment of unequals.
คำนี้ลึกซึ้งมากในบริบทของการจัดการผลงานเลยนะคะ มันหมายความว่าการที่เราปฏิบัติต่อทุกคนเหมือนกันหมด ทั้งๆที่ผลงานหรือความทุ่มเทของแต่ละคนมันต่างกันชัดเจนจริง ๆ แล้วอาจจะไม่ใช่ความยุติธรรมหรือความเท่าเทียมที่แท้จริงก็ได้
ใช่เลยครับ มันสนับสนุนแนวคิดที่ว่า การให้รางวัล การยอมรับควรจะสอดคล้องกับผลงาน และในทางกลับกัน การจัดการผลงานที่ต่ำกว่ามาตรฐาน ก็เป็นสิ่งจำเป็นเพื่อรักษาความยุติธรรมต่อคนที่ทำผลงานได้ดีเช่นกัน
สรุปแล้วนะคะ แนวคิดหลักที่เราคุยกันวันนี้จากบทที่ 40 ของหนังสือ Productivity คิดแบบเยอรมัน ลงมือทำแบบญี่ปุ่นก็คือ การจัดการคนที่ไม่มีประสิทธิภาพอย่างรวดเร็วและเป็นระบบเนี่ย ไม่ใช่แค่เรื่องของการมุ่งเน้น Productivity อย่างเดียว
ครับ
แต่มันคือการแสดงความรับผิดชอบ ความยุติธรรม และที่สำคัญคือการแสดงความเมตตาเชิงระบบ ต่อคนส่วนใหญ่ในทีมที่กำลังทำงานอย่างเต็มที่และสร้างผลงานที่ดี
ถูกต้องครับ เป็นการปรับสมดุลระหว่างการให้โอกาสบุคคล กับการรักษามาตรฐาน ปกป้องส่วนรวม และก่อนที่เราจะจบกันวันนี้ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยประเด็นชวนคิดสักนิดหนึ่งครับ
เชิญเลยค่ะ น่าสนใจค่ะ
ลองให้เราใช้เวลาสักครู่นะครับ พิจารณาถึงต้นทุนที่มองไม่เห็นของการรอคอย หรือ the hidden cost of waiting
ต้นทุนที่มองไม่เห็น
ครับ หากเราเลือกที่จะปล่อยให้สถานการณ์ที่พนักงานคนหนึ่งทำงานได้ไม่ตามมาตรฐานดำเนินต่อไปเรื่อยๆ โดยไม่เข้าไปจัดการอย่างเป็นระบบทันท่วงที ผลกระทบที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังนั้น ไม่ว่าจะเป็นเวลาของเพื่อนร่วมงานที่เสียไป ขวัญกำลังใจที่ค่อยๆ ลดลง คุณภาพงานโดยรวมที่อาจจะด้อยลง หรือแม้กระทั่งโอกาสทางธุรกิจที่อาจเสียไป ต้นทุนเหล่านี้มันอาจจะสูงกว่าที่เราประเมินไว้ในตอนแรกมาก ๆ เลยก็ได้นะครับ
เป็นคำถามที่ทรงพลังแล้วก็ชวนให้กลับไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะว่า การรอหรือประนีประนอม โดยไม่มีกรอบเวลาหรือกระบวนการที่ชัดเจน มันอาจจะมีราคาที่เราต้องจ่ายสูงกว่าที่คิดจริง ๆสำหรับวันนี้ข้อมูลและมุมมองที่ได้จากการเจาะลึกแนวคิดนี้ ถือว่าน่าสนใจและนำไปปรับใช้ได้จริงมากๆเลยค่ะ ต้องขอบคุณมากนะคะสำหรับการสนทนาในวันนี้
ยินดีเสมอครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับ
แน่นอนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามการพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ